คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึง 2 ตัวละครที่จะ Update เข้ามาพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยผมจะเอารวมไปในคลิป PatchNote นะ แต่ว่าผมไม่อยากให้คลิปมันนานเกินไปนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยมันก็ประมาณ 15 นาทีแล้วนะ ถ้าดูนานๆเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันซะก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็เลยขอแยกมาเป็นอีกคลิปนึงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิว skill ต่างๆของตัวละครที่จะ Update เข้ามาทั้ง 2 ตัวนะครับ ทั้งเซลดิสเฟสแล้วก็จันโดล่านะ รวมไปถึงพาเพื่อนๆไปดู tier นะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ย2ตัวนี้นะครับมันอยู่ rank ระดับไหนครับอ๋อแล้วนอกจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปตามความคิดเห็นของผมแล้วกันว่าตู้นี้เนี่ยมันน่าเปิดมากน้อยขนาดไหนนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเว็บเกมวิดกันก่อนนะสำหรับทางฝั่งเกมวิดนะครับตัวละครทั้ง 2 ตัวนะครับเขาให้ tier เดียวกันเลยนะอยู่ tier S บวกครับซึ่งก็ต้องบอกว่าคะแนนถือว่าค่อนข้างสูงนะทั้ง 2 ตัวเลยครับส่วนออเทอร์มานะครับคะแนนเขาให้ค่อนข้างต่างนิดนึงนะเพราะว่าจันโดล่านะครับเขาให้อยู่ tier สูงสุดเลยครับ tier SS นะส่วนเซลดิสเฟสนะครับเขาให้อยู่ต่ำกว่า 1 ระดับครับอยู่ rank S นะครับก็ต่อมานะครับเรามาดูข้อมูลของเซลดิสเฟสกันก่อนเลยนะสำหรับเว็บเกมวิดนะครับได้คะแนน 9 เต็ม 10 นะคะแนนรวมอยู่ที่ S บวกครับโหมดความยากระดับสูงได้ A บวกนะครับแล้วก็ PVP เนี่ยได้สูงถึง S บวกเลยนะโหมด 3v3 ก็ได้ไม่น้อยครับได้ S เช่นกัน อีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นมากๆของเซลดิสนะครับก็คือเอกลักษณ์ของเขาครับซึ่งเอกลักษณ์ของเซลดิสเนี่ยสามารถเอาไปเป็น support ตำแหน่งที่ 4 ได้นะเพราะฉะนั้นคะแนนเนี่ยก็ค่อนข้างสูงครับอยู่ที่ S บวกเช่นกันนะเซลดิสตัวนี้นะครับเราจะได้จาก Gacha Holy War Fest เท่านั้นนะครับในปัจจุบันนะส่วนอุปกรณ์ที่แนะนำของตัวละครตัวนี้นะครับเว็บนี้เนี่ยเขาแนะนำเป็น 2 เซตด้วยกันครับเซตแรกเนี่ยก็สำหรับคนที่ต้องการเล่นสาย damage นะครับใช้เป็นโจมตีกับ Critical Damage ได้เลยครับส่วนใครที่ต้องการ CC นะครับแล้วก็เอาไปเป็นตัว Support บวนเนี่ยเซตที่แนะนำนะครับก็จะใช้เป็นเซตเลือดป้องกันเลยครับว่าได้ค่า CC แล้วก็สามารถยืนอยู่ในสนามได้นานกว่าแน่นอนครับต่อมาเรามาดูฝั่ง Ultima กันบ้างนะครับสำหรับฝั่ง Ultima นะครับคะแนนรวมเนี่ยได้ 93 เต็ม 100 นะคอนเทนต์ที่ไปได้ดีนะครับเขาก็ให้ PVP ทั้ง 2 โหมดนะครับอยู่ที่ rank S ทั้งคู่เลยนะสำหรับอุปกรณ์ที่แนะนำของเซลดิสนะครับ Ultima เนี่ยแนะนำเป็น 2 เซตครับเซตโจมตีกับป้องกันนะแล้วก็อีกเซตนึงเนี่ยเป็นเซตเลือดกับป้องกันครับสำหรับเซลดิสตัวนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปเล่นกับทีม Dust Assault ได้เลยนะ เพราะว่าตัวละครเซลดิสเนี่ยก็ถือว่าเป็นเผ่าเทพอสูรเช่นกันครับ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ได้มี Dust Assault เนี่ยถามว่ายังเล่นได้ไหมนะครับเซลดิสตัวนี้ต้องบอกว่าเล่นได้นะ เพราะว่าเอกลักษณ์เขาค่อนข้างป่วนนะครับ ป่วนไปในทางสาย debuff นะ ก็สำหรับความสามารถเนี่ยเดี๋ยวผมไว้พูดช่วงท้ายเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเรามาดูจันโดล่ากันบ้างนะครับสำหรับจันโดล่าเนี่ยคะแนน 9 เต็ม 10 นะครับสำหรับเว็บเกมวิทคะแนนรวมอยู่ที่ S บวกครับ โหมดความยากระดับสูงได้ SS เลยนะครับ PVP เนี่ยได้ S บวก 3v3 เนี่ยได้เกรด S นะครับ จันโดล่าตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ตัวละคร limited นะครับ เพราะว่าหลังจากหมดเซลดิสเฟสไปแล้วเนี่ย มันยังมีโอกาสมาลงตู้ปกติอยู่นะ คอนเทนต์ความยากระดับสูงนะครับที่ไปได้ของจันโดล่าเนี่ยก็จะมีบอส guild เอเน็กนะครับ ส่วนเซตอุปกรณ์ที่แนะนำของจันโดล่านะครับเซตหลักเลยที่ recommend เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเซตบนนะ คือเซตเลือดกับป้องกันครับ หรือว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะให้จันโดล่าเนี่ย sustain แล้วก็ได้ damage เวลาเคาน์เตอร์นะครับ ก็สามารถใช้เป็นเซตโจมตีกับดูดเลือดได้เช่นกันนะ ต่อมาเรามาดูออเทอร์มากันบ้างครับสำหรับออเทอร์มาเนี่ยให้คะแนนจันโดล่าค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ที่ 97 เต็ม 100 นะครับ ถือว่าสูงมากๆนะ PVP ได้ SS เลยครับ โหมด 3v3 ได้ S เช่นกัน โหมดความยากระดับสูงก็ได้ SS นะครับ และสุดท้ายไป support ก็ถือว่าสูงนะครับ อยู่ที่ tier S เลยครับ ส่วนเซตอุปกรณ์ที่แนะนำของจันโดล่านะครับ เว็บนี้เนี่ยแนะนำเป็น 2 เซตครับ เซตโจมตีป้องกันนะครับ กับเซตเลือดป้องกันนะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกเล่นตามที่ชอบได้เลยครับ โดยทีมหลักๆของจันโดล่านะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปเล่นทีมเคาน์เตอร์ได้นะ ก็ยกตัวอย่างนะครับ จะมีจันโดล่านะครับ ทามิเอล โกเทอร์เขียว แล้วก็ support เนี่ยใส่เป็นเอทโรซาเขียวครับ หรือถ้าเกิดใครที่ไม่อยากเล่น deck counter นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาจันโดล่าเนี่ยไปเล่นกับดัตเอสโซได้เช่นกันนะ เพราะว่าจันโดล่าตัวนี้นะครับเป็นเผ่าเทพอสูรนะ ก็หลังจากที่ดู tier ไปแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของทั้ง 2 ตัวบ้างดีกว่า ว่าแต่ละตัวเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับตัวแรกนะครับเซลดิสเฟสนะครับ skill แรกนะครับ Black Rose จะโจมตีศัตรู1เป้าหมายนะครับแล้วก็จะมีความสามารถใหม่ด้วยครับ คือความสามารถ cut นะ จะสามารถเสริม damage เข้าไป 50% ของ 100% เวลาติด Critical นะครับ คือท่านี้เนี่ยมันจะไม่สามารถติด Critical ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเอา damage Critical นะครับ จาก 100%เนี่ยโอนมา 50%นะครับ มาเสริมเป็น damage ให้กับท่านี้เลยนะ เรียกได้ว่าท่านี้เนี่ยเป็นท่าการันตีคีก็ได้ครับ แต่ว่าเป็น Critical แบบโดนหัก damage ไปครึ่งหนึ่งนะ ต่อมาท่าที่ 2 ครับ Dead Area ครับสำหรับท่านี้ถือว่าเป็นท่าที่ป่วนเลยทีเดียวครับ เพราะว่าท่านี้เนี่ยจะสามารถลดเกจไม้ตายศัตรูได้ 1 เกจเวลาจบ turn นะครับ ซึ่งท่านี้นะครับแตกต่างจากฟักทองของโกเทอร์เขียวยังไงนะ ก็คือท่านี้เนี่ยมันจะไม่มี damage ครับ เรียกได้ว่าการันตีติดแบบ 100%นะ ส่วนที่ขั้น 2 กับขั้น 3 นะครับ นอกจากจะลดเกจแล้วเนี่ยยังสามารถห้ามศัตรูใช้ท่าไม้ตายได้ไประยะเวลา 1 กับ 2 turn ด้วยครับ ส่วน ultimate ของเซลดิสนะครับ จะโจมตีศัตรู1เป้าหมายนะครับ พร้อมกับลดค่าพลังที่เกี่ยวข้องกับ HP ให้กับศัตรูทุกตัวนะครับ 5% ไประยะเวลานานถึง 2 turn ครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอัพตันนะครับ ulti ขั้น 6 เนี่ย จะสามารถลดค่าพลังที่เกี่ยวข้องกับ HP เนี่ยได้สูงถึง 15% เลยนะ ส่วนเอกลักษณ์ของเขานะครับทำอะไรได้นะ Sense of Death ครับ ท่านี้เนี่ยจะเพิ่ม stat พื้นฐานนะครับ ให้กับสมาชิกทุกคน 2%ต่อ1 debuff ที่ติดอยู่บนตัวศัตรูนะ ซึ่งสามารถ stack ได้สูงสุดทั้งหมด 10 ครั้งครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปเล่นกับทีม debuff ได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะเคียวนะ เพราะว่าเพียงแค่ turn เดียวนะครับ เคียวเนี่ยสามารถแจก debuff ศัตรูได้ถึง 6 อันนะ ทีมเรานะครับได้ stat เพิ่มมาทันทีถึง 12%เลยนะ ส่วนบัญญัตินะครับ ต้องบอกว่าเป็นบัญญัติสายป่วนแท้ๆเลยครับ เพราะว่าเมื่อ skill ติด critical นะครับ จะถูกลดอัตรา cri แล้วก็ cri damage ลง 10%ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยส่งผลทั้งสนามนะ แต่ว่า skill นี้เนี่ยจะไม่ส่งผลในศึกทำลายล้างนะครับ แล้วก็จะมี limit อยู่ที่3 stack ครับ พูดง่ายๆก็คือจะลดอัตรา cri แล้วก็ความแรง cri เนี่ยลงได้สูงสุด 30%ครับ ต่อมาเรามาดูจันโดล่ากันบ้างนะครับสำหรับท่าแรกนะครับ Dragon Claw นะครับ ท่านี้เนี่ยจะโจมตีศัตรู1เป้าหมายนะครับ แล้วก็จะระงับความสามารถพิเศษนะ แต่จะไม่ระงับความสามารถในการตั้งท่าแล้วก็ skill ประเภทรักษานะ ก็ถ้าเกิดให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ท่านี้เนี่ยเป็นท่าเดียวกับน้องวาเลนติ MK2 เลยครับ โดยแรงที่สูงขึ้นเนี่ยก็จะเพิ่มความแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่แรงขั้น 3 นะครับ หรือว่าการสีทองเนี่ยจะเพิ่มระยะเวลาเอฟเฟกเป็น 2 turn ครับ skill ที่ 2 นะครับ Full Counter ครับจันโดล่าจะทำการตั้งท่านะครับ แล้วก็จะถอนศัตรู ถ้าเกิดศัตรูทำการโจมตีมานะครับ เขาจะทำการสวนกลับด้วยความแรง 200%ที่แรงขั้น 1 นะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ จะทำ damage เพิ่มเติม 50% จาก damage ที่เขาได้รับด้วยครับ ส่วนที่ขั้น 3 นะครับ ตั้งท่าไปเลยเวลา 2 turn นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดโดนโจมตีเข้ามาเนี่ย จะทำการสวนกลับด้วยความแรง 450%ของพลังโจมตีนะครับ และจะมี damage เพิ่มเติม 100%จาก damage ที่เขาได้รับด้วยครับ ส่วน ultimate ของจันโดล่านะครับ จะโจมตีศัตรูทุกเป้าหมายนะครับ พร้อมกับมีเอฟเฟกต์ชาร์จหรือว่าโจมตีแบบไม่สนพลังป้องกันอยู่ด้วยครับ และอีกหนึ่งจุดที่โดดเด่นมากๆของจันโดล่านะครับ ก็คือเอกลักษณ์ของเขาครับ Darkness อันนี้เลยครับ เพราะว่าจันโดล่าเนี่ยจะลด stat ของศัตรูเวลาใช้การ์ด skill นะครับ 7%ไปเลยเวลา 1 turn ใน PV ครับ ซึ่งความสามารถนี้นะครับมันจะ apply ก่อนที่ผลของ skill หรือว่า damage ของ skill จะเกิดนะครับ พูดง่ายๆคือสามารถลด damage ได้แบบทันที เป็นเอกลักษณ์ที่ผมบอกเลยว่าน่าจะป่วนมากๆนะครับ โดยเฉพาะคนที่อยากจะเล่นทีมสายถึกนะ skill นี้ถือว่าดีมากๆเลยครับ โอเคครับ ก็สำหรับรีวิว skill ของตัวละครทั้ง 2 ตัวก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตู้เซลดิสเฟสถ้าเกิดถามผมว่าควรเปิดไหมนะ ก็ถ้าเกิดใครที่เป็นสายฟรีนะครับ ผมแนะนำว่า ข้ามได้ครับตู้นี้ เพราะต่อจากนี้นะครับ หลังจากอีก 2 อาทิตย์เนี่ย มันน่าจะเป็น Step Up Arthur ตัวใหม่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยน่าจะเป็นตู้ Fest ตัวต่อไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ไม่เปิดเนี่ย เพื่อนๆ น่าจะมีเวลาอีกประมาณ 1 เดือนนะครับ ในการเก็บเพชรก่อนที่จะเข้าสู่ตู้ Fest หน้านะ แต่สำหรับใครที่รอเซลดิสอยู่นะครับ ถามว่าตู้นี้เนี่ยเปิดได้ไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าเปิดได้นะ เพราะว่าตัวละครที่น่าสนใจมันก็ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ใครที่อยากจะเล่นทีม Dark Assault นะครับ ก็ถือว่าเปิดคุ้มอยู่นะ เพราะว่าตัว Pick Up ทุกตัวนะครับ 3 ตัวในรอบนี้เนี่ยเป็นตัวใช้งานได้หมดเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ ดองเพชรรอเพื่อจะเปิดเซลดิสอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ต้องเปิดนะ เพราะว่าเซลดิสตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวละคร limited ระดับหนึ่งเลยนะครับ มันไม่ได้มาทุกตู้นะ มันมาเฉพาะ Holy War Fest เท่านั้นครับ แต่ส่วนคนที่อยากจะได้จันโดล่านะครับ ไม่อยากได้เซลดิสเนี่ย ผมแนะนำว่าเพื่อนๆรอก่อนได้นะ เพราะว่าถึงแม้เพื่อนๆจะเปิดครบการันตีนะครับ เพื่อนๆก็ไม่สามารถเลือกจันโดล่าได้นะ ข้อแรก ส่วนข้อที่2เนี่ยจันโดล่านะครับ มันถือว่าเป็นตัวธรรมดานะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเจอจันโดล่าแซมในตู้ Gacha ตู้อื่นๆ เรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นตอนตู้ fest หน้านะครับของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีให้โหวตตัวละครที่เราอยากจะเอาลงตู้ว่ามีตัวละครไหนบ้างนะ คือจันโดล่าเนี่ยมันก็มีให้เลือกนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้จันโดล่าเนี่ย ผมว่าถ้าเกิด ไม่รีบจริงๆเนี่ยอดทนรอไปก่อนได้ครับตรงนี้ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะพูดครบถ้วนแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับ สุดท้ายนี้นะครับ ตู้นี้เนี่ยถ้าถามผมว่าผมจะเปิดไหมนะครับ ผมกะว่าผมจะเปิด 1 การันตีนะ เพราะว่าผมอยากได้เซลดิสเฟสสัก 1 ตัวนะครับ เอามาเล่นรีวิวให้เพื่อนๆดูนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ